โอเค
เอาเองกระดาษเพชรไป
เฮ้ยดาบ ดาบเพชรเลยเหรอ
กระดาษเพชรเลยพี่ดาบเลยก็พอ
เฮ้ย ทำไมแบบดาบเพชรมันคงคงทนหนึ่งอ่ะอ๋อ
ไอ้เหี้ย
บล็อกมีบล็อกไหมพี่ เฮ้ยชุดเกราะว่ะพี่ชุดเกราะธนู
ชุดเกาะไปเลยชุดเกาะเลยดูชุดเกาะพี่ก่อน
เฮ้ยผมมันมีมันมีดาบเพชรอันนี้อยู่พี่เอาปะ
ไม่ไม่พี่มีดาบไฟอยู่
นี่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 ผมเอาคงทนเก็บไว้แล้วกัน
ปลาเล่นเล่น ปลาเล่นเล่นปลาเล่นเล่น ปลาเล่นเล่น
เฮ้ยพี่ขุด ขอขุดเพชรก่อน
บรา <laughs> ไม่สนใจ
เฮ้ยเฮ้ยผมจะครับรองเท้าปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเคไปไงอ่ะ
มึงจะ มันพวกเดียวกับเรา
เอาอะไรวะ
อยู่ดีก็ตีซอมบี้กูเฉยเลย
เฮ้ยผมผม <laughs> เฮ้ยพี่ผมจะเอาลูกดอกยังไงวะ
เองเอาเองคุณทำชุดเกราะกันเลย
ทำแล้วครบแล้วครบแล้ว เฮ้ยปิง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 
กดตีกดตีไปดึงกดตีไปดึง อืมสร้างบ้าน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 
แล้ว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  สร้างวาดสร้างวาด
อืมอืม
เฮ้ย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 
อ๋อ ไม่มี damage ไม่แต่สักนิดเดียวอ่ะไม่เจ็บปวดเลยอ่ะ
มาดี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 
แม่งโคตรสร้างบ้านอ่ะ
ก็ผมมีธนูอยู่อะแต่ไม่มีลูกดอกอ่ะ
พี่ก็มีพี่ก็มีธนูแต่พี่ไม่มีลูกดอกเอ้ยขุดหินดิ
ได้ อ่าหินอ่ะพี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดก้อน
อ่า damage
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมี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 ลูกธนูนะ แต่ยังไงมันก็สู้เราไม่ได้อยู่แล้ว
เออ ของตกก็พี่อันเนี้ย
จ้าจ้า ฮันเน่
ทุกลูกธนูมาจากไหนวะพี่
อืม
ไอแวตลูกธนูครับมันเอามาจากไหนวะ
มันได้จากกล่องไงมันมีกล่องอยู่อะเฮ้ยมันมามันมาแล้วหนึ่งคนมาแล้วหนึ่งคน
ผม
อืมตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งเออเออ เออเออตีมันตีมันตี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 เอ
เอ
อ กูยังไม่ได้ใช้ดอทแอปเปิลเลย
เอ้าตายแล้วเหรอโอ้โหของตกด้วยนะ
ดูสิดูกวนตีนมันขนาดไหนวะสร้างบ้านต่อหน้าต่อตาเลยแค่แก้ไปกับไม่ไม่ช่วยกันแต่ที่จริงเหลี่ยมจัดๆอะเหลี่ยมทั้งคู่อะ
เออ <laughs> เหี้ยโคตรเกรียนอ่ะ
แต่ว่าอีกกล่องหนึ่งอีกกล่องหนึ่งอยู่ไหนวะ อู้
อุ้ย
คงกระพัน คงกระพันชาตรีเฮีย
เฮ้ยแล้วช่วยกันตีแล้วก็โดดแล้วเวลาตอนถึงเราให้ป่ะพี่แล้วก็โดดโดดโดดตายหากันให้หมดอ่ะพี่
แล้วแล้วก็แบบดูกันว่าใครจะเป็นผู้ผู้ชนะคนสุดท้ายอะแบบนี้เหรอ
เออ เออเฮ้ยหรือไม่ก็นี่ก็ได้พี่สมมติเราชนะกันหมดเลยใช่ป่ะเหลือแล้วเราสองคนแล้วก็โดดแล้วก็โดดโดดโดดหน้าผาตายอ่ะพี่
อ๋อ พี่ว่าพี่จะให้เองชนะดีกว่านะ
ตีเออ
ใครอ่ะ ไม่ใช่เองใช่ไหมยิงแม่งเลย
ผมไม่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 ผมยังอยู่ในฐานอยู่เลย
สวัสดีอเล็กจุงเบย
ผมไม่มีเนี่ยพี่
แตกหนึ่ง
สวย
ไงอเล็กจุงเบย ไหนดูของหน่อยดิมันคงมีธนูดีอะเห็นธนูเอนชาร์จอยู่ กูฟ้าบิดไม่ค่อยเป็นเนี่ยปัญหา เอ้ยแม่ง level up level up ทีนี่กูตกใจเลยนะเนี่ยเกม ความคมพลังยิงเออนี่สิ คงกระพันเลเวลโอเค เอ็งอยู่ไหนวะ
ผมอยู่ในฐานอยู่เลย
อ๋อ
ขุดไม้ไม่ได้
ขุดไม้ไม่ได้
เอ้ยไม่ใช่ขุดไม่ใช่ขุดไม้ขุดหินไม่ได้ไม่มีหินให้ขุด
อ๋อเอ็งอยู่ฐานอยู่เหรอเอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปช่วยเองแล้วล่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาลาวาไปที่ให้ถังหนึ่งนะ
ผมมีโอเคโอเคผมมีโอ้ยผมมีสองถังแล้วเนี่ย
เออโอเคไม่ต้องไม่ไม่แบบนั้นก็ไม่มีปัญหาแล้ว ที่ตากูเยอะจังวะ
ไอ้ถังเดียวนี่หว่าถังเดียวนี่หว่า จะช่างมัน เดี๋ยวผมไปต่อไปตรงกลางนะ
อ่ะพี่ก็ต่อไปตรงกลางแล้ว เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่มีอาหารวะไม่มีอาหารนะ เฮ้ย
อยู่ไหนวะพี่พี่อยู่ไหน แบทอยู่ไหนวะ แบทอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ฐานมันเหรอ
เฮ้ย ไม่อยู่อยู่ฐานตัวเองอยู่ฐานตัวเอง มึงมึงอะไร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 
ที่ตรงไหนวะอ๋อตีอยู่นั่นโอเคโอเคมาช่วยแล้วมาช่วย
อืม เออไม่อืมอืมอืม จะเอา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 
ตรงไหนพี่
เออเอาเลยเข้าหลังวันเข้าหลังวันเอากูตีโดนมึงเฉยเออเออเออเฮียต้องเหลี่ยมต้องเหลี่ยมต้องเหลี่ยมไม่เหลี่ยมไม่ได้
เรียบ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 เออเรียบ เฮ้ยผมตายผมตายผมตายเออ
ไม่น้องกู มึงรีอาทำน้องกูเหรอมึงรีอาเหรอมึงรีอาเหรอ
จะวาง จะวางลาวาซะหน่อย
มึงรีอาเหรอ อืออืออือ อะไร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  อะไรอะไรอะไรของโหดของโหดเหรอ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  เออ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  เออเออเออ
ลุมตีลุมตีลุมตี ไม่ดีเลยวะ
เฮ้ยทำไมมันอึดจังวะทำไมมันอึดจังวะ เฮ้ยทำไมมึงอึดจังวะ
เออ
อืมอืม ตกเอ้า เก็บบัก
ตายแล้ว
เอ้า เอ้า เอ้าเฉย
ตกตาย
เอ้าผู้ชนะเฉย
ตกตายเฉยผมที่ที่สามเฉยเลยงงไหมเฮ้ย